ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ วิดีโอตัวนี้ผมจะมาจัดอันดับ Gaming Notebook ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ และ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่มีความแรงความคุ้มค่าเลย ในงบประมาณไม่เกิน สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท บอกเลยว่า ห้า รุ่นนี้เราคัดมาเป็นอย่างดีแล้ว มีทั้งตัวสเปคที่เป็น Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี ด้วยนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ อันดับที่ ห้า จะเป็น ASUS TUF Gaming F สิบเจ็ด เอฟ เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์หก นะครับ กับราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Panel ไอ พี เอส Full เอช ดี Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอเนี่ยเป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ แรม แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ได้ Windows สิบ Home แท้นะครับ การเชื่อมต่อก็เป็น Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ประกันเนี่ยเป็นแบบ สอง ปี แล้วก็ใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยจะมีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย โดยตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหก กิโลกรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักที่หนักกว่าโน้ตบุ๊กหน้าจอขนาด สิบห้าจุดนิ้วเล็กน้อย แต่ก็ได้เรื่องของตัวดีไซน์ที่มีความเล็กกระชับนะครับ แล้วก็เรื่องของความทนทานระดับ Military Grade เลย มีไฟคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น อาร์ จี บี แบบ All Zone ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็น่าใช้ เรื่องของความแรงก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไป หรือว่าเล่นเกม หรือแม้แต่การตัดต่อวิดีโอก็ตาม ตัวนี้แนะนำเป็นอันดับที่ ห้า เลย อันดับที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็น HP Victus กับราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีความสดใหม่มากๆ ได้หน้าจอที่กำลังพอดีขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว ก็คืออยู่ระหว่าง สิบเจ็ด กับ สิบห้า นะครับ เรื่องของหนักเองก็อยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ พกพาได้สะดวกไม่แพ้หน้าจอขนาด สิบห้า เลย ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ได้แรมมาเลยขนาด แปด กิกนะครับ แล้วก็ได้ เอส เอส ดี มา ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ Windows สิบ Home แท้ Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ Bluetooth ห้าจุดสอง การรับประกันเนี่ยก็เป็นแบบ สอง ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็มีเรื่องของประกัน เอช พี Service อื่นๆอีกด้วย สำหรับตัวหน้าจอเองนะครับ ก็จะเป็น Panel ไอ พี เอส เขาเลยเป็น Full เอช ดี Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จอสวยจอดีอีกหนึ่งรุ่นเลยในงบประมาณ สามหมื่น บาทต้นๆ ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานเรื่องของสีสันเป็นหลักนะครับ แล้วก็เล่นเกมด้วยหรือว่าทำงานอื่นๆด้วยกับหน้าจอที่ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วที่มันใหญ่กว่าหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ประมาณหนึ่ง ตัวนี้แนะนำนะครับเป็นอันดับที่ สี่ อันดับที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น Acer Nitro ห้า สเปคใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟีเจอร์เกมมิ่งจัดเต็มเลยตามสไตล์ของ Acer Nitro ห้า มีสีดำ สีแดงนะครับ คีย์บอร์ดไฟ อาร์ จี บี สวยงาม มีเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ สองจุดสอง กิโลกรัม แล้วก็โดดเด่นเลยกับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ Thunderbolt สี่ อีกด้วย หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel เป็น ไอ พี เอส เกรดสูงเลย ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในส่วนของตัวสเปคเองนะครับ ก็จะเข้ากับ ซี พี ยู ที่เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แรม สิบหก กิกเลย อันนี้ไม่ต้องอัปเกรดนะครับ ได้ เอส เอส ดี มา ห้าหนึ่งสอง ได้ Windows สิบ Home แท้ ประกันเนี่ยเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน ก็เรียกได้ว่านะครับ ถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กแบบซื้อแล้วจบได้แรม สิบหก กิก ในงบ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Acer Nitro ห้า ตัวนี้แนะนำเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน แรงแล้วก็ร้อนน้อยอีกด้วย ถัดมานะครับกับอันดับที่ สอง ที่เราจะมาแนะนำกันจะเป็น ASUS ROG Strix G สิบห้า จี แอล ห้าสี่สาม ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เลยมีความโดดเด่นเรื่องของฟีเจอร์เกมมิ่งจัดเต็ม ตั้งแต่ในส่วนของตัวดีไซน์การออกแบบนะครับ ไฟ อาร์ จี บี แล้วก็เรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยก็เป็น อาร์ โอ จี Intelligent Cooling ด้วย มีเรื่องของตัว Liquid Metal เนี่ยมาช่วยอีก ก็ถือว่าเหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในช่วงราคาที่ใกล้ๆกัน ในส่วนของน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม และก็โดดเด่นเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะครับ Surround Light Bar ด้านหน้า ก็เรียกได้ว่าให้สีสันเนี่ย อาร์ จี บี ที่มากกว่าโน้ตบุ๊กที่ใกล้เคียงกันทั้งหมด โดยหน้าจอครับเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel เป็น ไอ พี เอส พอเลยเป็น Full เอช ดี Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในส่วนของตัวสเปค ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti คือแรงกว่าตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดานะ ได้แรมมาเลยขนาด สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง Windows สิบ Home แท้ ประกันเนี่ยเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็มีเรื่องของตัว Perfect Warranty หรือว่าประกันอุบัติเหตุอีกด้วย ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาแล้วนะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าซื้อสุดเลยอีกหนึ่งรุ่น ปิดท้ายนะครับกับอันดับที่หนึ่ง ที่เราแนะนำเลยที่น่าซื้อสุดนะ Lenovo IdeaPad Gaming สาม ราคา สามหมื่นสอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรื่องของดีไซน์ก็แบบก็ถือว่ามาตามสไตล์เรียบง่ายของทาง Lenovo เขาที่ดูแล้วเอาไปทำงานก็ดี เล่นเกมก็ได้เนี่ย คีย์บอร์ดก็มีไฟ อาร์ จี บี แบบ สี่ โซนนะครับ สามารถปรับแต่งแล้วก็เปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้กับโน้ตบุ๊กหน้าจอขนาด สิบห้าจุดนิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับ กับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อันนี้ก็อาจจะน้อยกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วได้สเปคเนี่ยที่น่าซื้อมากๆ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช แน่นอนว่ามีความแรงที่สุดเลยนะครับ ได้ในส่วนตัวการ์ดจอเองเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่มีค่า ที จี พี ถึง แปดสิบห้า วัตต์ด้วยกัน พร้อมกับได้แรมขนาด สิบหก กิกะไบต์ ทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปซื้อแรมอัปเกรดเองแล้ว เอส เอส ดี เองก็เป็นขนาด ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ Windows สิบ Home แท้นะครับ การเชื่อมต่อก็เป็น Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ แล้วก็มี Bluetooth ด้วย ประกันเนี่ยเป็นแบบ สอง ปี Premium Care ก็คือ On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน สอง ปี แล้วก็ประกันอุบัติเหตุ สอง ปีนะครับ คือจัดเต็มทั้งตัวสเปคภายในบริการหลังการขาย แล้วก็ฟีเจอร์ดีไซน์การออกแบบตามสไตล์ gaming ของทาง Lenovo เขาเลย แล้วก็เราเนี่ยทั้ง ห้า รุ่นนี้นะครับ เราเคยรีวิวทดสอบมาแล้ว ก็ถือว่าทุกรุ่นแรงหมดเลย แต่ว่าถ้าในงบที่มันแบบ สามหมื่น นิดๆ สามหมื่น กลางๆนะครับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม ก็ถือว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดนิ้วที่แรงคุ้มนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยให้สิ่งที่น่าซื้อที่สุดเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าแนะนำเลยครับ สรุปปิดท้ายนะครับกับ ห้า โน้ตบุ๊กที่เรามาจัดอันดับกันว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคเป็นการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่น่าซื้อที่สุดในช่วงงบประมาณ สามหมื่น ถึงไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อกันได้แต่ไลฟ์สไตล์ของการใช้งานเลย ถ้าเน้นจอใหญ่สุดก็อาจจะเป็นตัว TUF สิบเจ็ด ถ้าเน้นหน้าจอ สิบหก ก็อาจจะเป็น HP Victus สิบหก หรือว่าถ้าใครเน้นคุ้มที่สุดเลยในงบ สามหมื่น บาทนิดๆ ก็ต้องเป็น Lenovo IdeaPad Gaming สาม นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องไหนเนี่ยที่ได้แรมมา แปด กิกก็แนะนำว่าให้อัปเกรดเป็น สิบหก กิกด้วยนะครับ ส่วนค่า ที จี พี อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เรื่องของตัวสเปคเต็มๆนะครับ แล้วก็ลิงก์การกดเข้าไปดูสั่งซื้อได้เลยเนี่ยที่ด้านล่างวิดีโอตัวนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลย ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กตัวไหนโดนใจก็มาบอกกันหน่อยก็แล้วกัน หรือว่าถ้าใครมีโน้ตบุ๊กที่นอกเหนือจาก ห้า รุ่นนี้มานำเสนอ ก็มาบอกกันได้มาแชร์กันได้นะครับ และเพื่อนๆอยากให้เราแนะนำโน้ตบุ๊กแบบไหนอีกนะครับ ก็มาบอกกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย ไว้พบเจอกันใหม่วิดีโอตัวหน้า สวัสดีครับ